ว่าเมล็ดมันจะกลมดิกเลย สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟนะครับสวัสดีเช้าวันอังคารครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมครับ โอเคเดี๋ยวเช้านี้เรา เปลี่ยนกาแฟนะครับผมได้กาแฟของเทพเสด็จกลับมาอีกแล้วเป็นกาแฟพีเบอรี่ด้วยนะครับเป็นเม็ดกลม โอเคเดี๋ยวเราไปบดกาแฟครับเดี๋ยวเราจะใช้หวดดริปในการดริปกาแฟกันครับวันนี้ โอเค รอสักครู่หนึ่ง บดกาแฟกันนะครับ เราเอาใช้ที่บด USB เรา แล้วก็ กาแฟพีเบอรี่นะครับ โอเค นี่ครับที่บอกว่าเป็นกาแฟพีเบอรี่จะสังเกตเห็นว่า เมล็ดมันจะกลมดิกเลย โอเค บดกาแฟนะครับเรากาแฟบดสักครู่นึงโอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับกาแฟพีเบอรี่ของเราของเทพเสด็จ โอเค เรียบร้อย เราก็เอาน้ำร้อนใส่ในการดริปเรานะครับ โอเค ปรุงกาแฟกันนะครับ30 วิครับโอเค น้ำหนึ่งนะครับ โอ้ยครีมาจัดเต็ม สวยงามครับรอกาแฟลงสักครู่หนึ่ง น้ำสุดท้ายกันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอกาแฟลงหมดเดี๋ยวเราค่อยมาทานกาแฟกันครับ หมูกลมชงกาแฟชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับเก๊กนะครับ โอเค ได้เวลากาแฟกันนะครับ โอ้หอมกรุ่นครับเช้านี้เป็นกาแฟของเทพเสด็จนะครับเป็นพีเบอร์เรดพีเบอรี่ด้วย โดยผมใช้ดริป ขวดนะครับในการดริปกาแฟ ดูสีสันสีเข้มข้นดีเป็นกาแฟฟูซิตี้นะครับ หอมกรุ่นยามเช้า โอ้ รสชาติดีเลยพีเบอรี่มัน เมล็ดมันจะเป็นธรรมดาปกติเมล็ดกาแฟที่เรากินกันทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นแบบผ่าครึ่งนะครับอันนี้มันจะเป็นเมล็ดเหมือนเมล็ดทองด้านในก็คือทั้งซ้ายทั้งขวาจะอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้น อนุมูลอิสระสารอาหารอะไรทั้งหมดจะอยู่ในเม็ดเม็ดเดียว อันนี้ก็คั่วมาดี เป็นฟูซิตี้ที่ ขมบางๆปลายๆนะครับไม่ติดเปรี้ยวเป็น สิ่งที่ผมชอบเลยแล้วก็มีความหวาน โอ้โหในตัว โอเคครับ กาแฟเทพเสด็จนะครับเมล็ดพรีเบอรี่ลองไปหาดูนะครับ